ทุกคนนี่ดูหอยนางรมตัวเบ้อเริ่มเลยทุกคนจ๋าที่นี่เนี่ยจำกัดเวลา2ชั่วโมงก็จริงแต่กินชั่วโมงแรกนี่ก็ถือว่าแซ่บอิ่มแล้วนะฮะทุกคน เพราะว่าของก็คุณภาพกินแล้วสะอาดปากอร่อยน้ำซุปก็จะมีแยกอย่างนี้เลยทุกคน อร่อยมากทุกคนจ๋าเราจะถ่ายอะไรดี อันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วทุกคน เดินมาจากแก้วสุวรรณ1กิโลแล้วก็มาเจอนี่ค่ะ ชุมชน ถนนพระลือซอย1ตรงข้ามกับอาชีวะพิษณุโลกย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะร้านก็เปิดทุกวันฮะ มื้อเที่ยงจนถึงมื้อเย็นเลยทุกคนปิด3 ทุ่มนะฮะ อ่ะกินเกี๊ยวซ่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้กินโชว์อ่ะทุกคน จิ้มจิ้มจิ้ม หล่นในพริกน้ำส้มซีฟู้ดเฉยเลยทุกคน อร่อยมากกรอบทุกคน กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อย ตักไข่ทุกคน นี่ไข่สวยงามไหมล่ะเรามาตากก่อนให้มันเย็นลงนะฮะ จะได้ไม่ร้อนปากทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นสาขาหนึ่งอยู่ที่ใกล้โรงพยาบาลพระพุทธชินราชนะฮะตรงนี้ตรง สะพานประตูชัยสีขาวๆข้างหน้าเนี่ยฮะทุกคนจ๋า อร่อยมากทุกคน เกี๊ยวซ่ายังอร่อยอ่ะทุกคนขนาดไม่ต้องจิ้มอะไรนะฮะ ทำไมกล้องมันเบลอๆนะลูก เบลอไหมชัดไหม ชัดนะฮะนี่ฮะ เฮ้ยทำไมกล้องมันสว่างสว่างทุกคน อ่ะมาต่อรู้แล้วล่ะ จากควัน หมอกของลมความอร่อย ควันเนี่ยฮะมันมาทำให้หน้าจอเบลอทุกคนอร่อยจนเบลอนะฮะก็คือหน้าจอเบลอไปเลยเพราะอยู่ร้อนๆอย่างนี้ฮะ อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก น้องเขาก็บริการน่ารักมากเลยทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะเพราะว่า ทำงานตรงนี้ต้องแบบใจรักอยู่แล้วแหละถึงจะต้องมาทำได้ไม่นั้นเนาะ อยู่ไม่ได้แน่นอนอร่อยมากทุกคนเขาบอก อร่อยมาก บางคน มีทั้งหมดเป็น10 น้ำจิ้มเลยนะทุกคนน้ำจิ้มบ๊วยก็มีนะฮะ แล้วแต่จะสั่งน้องๆเขาได้เลยฮะ อร่อยมากเดี๋ยวขอสั่งขึ้นช่ายเพิ่มดีกว่า อร่อยมากมันจะพูดว่าอะไรอ่ะทุกคน ใครที่แบบว่ามื้อค่ำนะฮะ กินไม่หนักมากแต่มากินแบบคุณภาพชาบูไลท์นี่เป็นอีก ทางเลือกเลยนะแต่ถ้าเที่ยงนะฮะก็เปิด 11:30 ค่ะ ก็ที่นี่ก็เป็นบุฟเฟ่อยู่แล้ว all you can eat เลือกติ๊กติ๊กติ๊กเลือกเลือกเลือกเลยมีทั้งเนื้อและหมูนะฮะ ปลาก็มีปลาหมึกก็มีนะฮะทุกคน อร่อยมากทุกคนแต่ที่เราชอบที่สุดเราชอบน้ำซุปอะค่ะ แล้วก็ <clears throat> กิมจิ นะฮะแล้วก็ เนี่ยค่ะสดหมดทุกอย่างเลยทุกคน นะฮะ มีความรู้สึกสดอร่อยแบบสดๆเลยนะฮะ อร่อยมาก ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนี้เป็น เทริยากินะครับ ใส่งาหน่อยใช่ไหมเราเรียกถูกไหมทุกคนไม่รู้แต่มันอร่อยอ่ะทุกคนเอาเป็นว่า ใครมาก็มีติ๊กติ๊กเขาจะมีรายชื่อเลือกค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นใบเลยค่ะในส่วนของน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มพรสึใช่ใช่ใช่เกาหลีเลยใช่ไหมเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไป น้ำอัดลมไม่อั้นไอติมก็มีนะฮะทุกคน แล้วก็อยากจะขอบอกนะ กิมจิเขาสุดยอดมากค่ะไม่ต้องไปเกาหลีก็มากินที่นี่เลยค่ะอร่อยแท้ๆสดๆเลยค่ะ อร่อยมากทุกคน อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ข้าวญี่ปุ่นก็แบบ สุดยอดเลยทุกคน คุณภาพสุขภาพมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวใดๆนะฮะ ว่ากินมื้อค่ำแล้วจะแบบ อ้วนหรือว่า เพราะปกติเขาจะชอบออกข่าวไงฮะทุกคนว่า ห้ามกินมื้อค่ำหลัง6 โมงเย็นแต่อย่างเรามาชาบูดีไลท์เนี่ยเราสามารถเลือกติ๊กติ๊กติ๊กเลือกเมนูได้มีทั้งขึ้นช่าย แครอทปลา นะฮะกุ้งเกิ้งปลาหมึกยัดนู่นยัดนี่ นะฮะก็สุขภาพดีฮะทุกคนถูกไหมฮะ จะเลือกกินได้ อร่อยมาก ใครเป็นคอเนื้อก็มีหมดค่ะ ริบอายใบพายสันนอกสันในต้นคออะไรประมาณนี้ค่ะ น่องลายเนื้อหมักนุ่มมีหมดค่ะเสือร้องไห้ก็มีทุกคนหมูก็มีนะฮะเมนูหมูนะฮะ สั่งน้องๆก็ได้เลย อร่อย หมูพริกไทยดำก็มี นะฮะหมูด้งหมูเด้งลาวาค่ะ แล้วแต่จะเลือกเลยค่ะ ดูสิเมนูเป็นร้อยทุกคน เห็นไหมฮะ ชาบูดีไลท์จ้า ทุกคนจะเห็นว่าด้านนอกจะมีรถแอร์ปรับอากาศเป็นแบบสองแถวด้านนอกอะฮะ ปรับอากาศนะฮะ สีม่วงๆซึ่งสามารถไปมอนงมอนอรอบเมืองได้เลยทุกคนแล้วก็ผ่าน ชาบูดีไลท์ได้ค่ะทุกคนใครจะนั่งสองแถวแอร์นะฮะ ซึ่งยังไม่เคยเห็นที่ไหนแบบนี้นะฮะมีสองแถวติดแอร์สีม่วง ที่อื่นไม่มีนะฮะจังหวัดอื่นที่เชียงใหม่ก็ไม่แอร์นะฮะ พิษณุโลกเมืองสองแควนี่สุดยอดมากตกลงใครจำคำขวัญจังหวัดพิษณุโลกได้หรือยัง พระพุทธชินราชงามเลิศแหล่งกำเนิดพระนเรศวรอะไรต่อสินะฮะแล้วไงต่อฮะ จำไม่ได้ต้องตอกย้ำบ่อยๆนะฮะ เดี๋ยวต้องมาบอกกันต่อในคลิปต่อไปว่าคำขวัญจังหวัดนอกแต่มันต้องสัมผัสกันไงทุกคน มีความเป็นเรือนแพริมแม่น้ำน่านมีความเป็นกล้วยตากบางกระทุ่ม แล้วก็ประโยคสุดท้ายของเขาเนี่ยเขาจะเป็นวรรคบอกถึงความงามตกน้ำตกแล้วก็ถ้ำก็คือเขาใช้คำว่า enchanting caves and waterfalls อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อร่อยมาก เรากำลังจะปิดท้ายด้วยไอติมนะทุกคน นี่ทุกคนเราปิดท้ายจริงๆมีมินิช็อกบอลชิฟฟ่อนอะไรประมาณนี้นะฮะขนมหวานก็มีค่ะทุกคน แต่เราไม่ไหวแล้วอิ่มมากอร่อยมาก